รวมยาฆ่าหญ้าไร่มันนะคะ ลูกค้าช่วงนี้เห็นถามกันมาเยอะเลยค่ะ ฟังจบปุ๊บเลือกใช้ได้เลยลูกค้าแบบเคลียร์ชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกเราตอบคำถามนี้ก่อน มียาที่ฉีดทับมันที่ฆ่าหญ้าใบแคบและใบกว้างไหมนะคะ ลูกค้าไม่มีค่ะ ทุกสารที่ฉีดทับมันได้จะฆ่าแค่หญ้าใบแคบเท่านั้นค่ะลูกค้าชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้านะและยาฆ่าหญ้าไร่มันมีสองแบบค่ะลูกค้า แบบแรกเลยคือฉีดทับมันได้ค่ะ เช่นขวดนี้อ่ะสารควิซาโลฟอปนะคะลูกค้าค่ะควิซาโลฟอปค่ะ เป็นยาฆ่าหญ้าใบแคบที่สามารถฉีดทับฉีดสาดใส่มันได้ทุกช่วงค่ะ ข้อดีคือสะดวกมากลูกค้าฉีดสาดไปได้เลย แต่ตายแค่หญ้าใบแคบค่ะ และย้ำไว้เลยว่าทุกสารที่สามารถฉีดทับฉีดสาดใส่มันได้เนี่ยจะฆ่าได้แค่หญ้าใบแคบนั้นค่ะ ลูกค้า ใบกว้างกกเขาเครือไม่ตายนะคะ ลูกค้านะชัดเจนแล้วนะคะอ่ะแบบที่สองค่ะลูกค้าแบบฉีดไล่ร่องค่ะ ถ้าใครที่มีครบทุกหญ้าลูกค้าทั้งใบแคบใบกว้างกกครบทุกหญ้าเลยนะคะ ลูกค้าใช้สารที่มีชื่อว่ากลูโฟซิเนตค่ะกลูโฟซิเนตค่ะลูกค้าเป็นสารแทนพาราควอตค่ะ ใช้ในการฉีดในร่องได้เลยลูกค้าตายทุกหญ้าค่ะ ทั้งใบแคบใบกว้างกกลูกค้าตายทุกหญ้าเลยค่ะ ที่สำคัญเขาปลอดภัยต่อรากล้านเปอร์เซ็นต์ลูกค้า ไม่ส่งผลการสะสมอาหารการลงหัวของมันเลยค่ะ ลูกค้าก็ใช้งานได้เลยนะคะนะมีสองแบบตามนี้ค่ะ รวมให้อีกรอบหนึ่งลูกค้าอ่ะแบบแรกฉีดทับมันได้ค่ะลูกค้า ถ้าใครหญ้าใบแคบเยอะทับมันได้ลูกค้าฉีดไปเลยค่ะ ใบแคบไปเรียบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่มีครบทุกหญ้าลูกค้าทั้งใบแคบใบกว้างกกไปที่สารกลูโฟซิเนตเลยค่ะลูกค้าตายทุกหญ้าเลยค่ะ ตามนี้นะคะ ลูกค้านะ ชัดเจนเลยค่ะ